และนี่คือซานต้าคลอสอ้าว ซานต้าคลอส ฮ่อฮ่อไม่เห็นเอาอะไรมาให้เลย ซานต้ามีของมาให้ไหม เลือกมาให้แล้วอ๋อเอาเอามาให้แล้วครับ หวัดดีซานต้า เหมือนรอบนี้ซานต้าจะเอานี่มาให้เราครับโอ้ยใครเดินขวางบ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 างหมดแล้วนี่นี่นี่ วันนี้ซานต้าเอาน้อง teddy bear มาให้นะครับอืม น่ารักจัง หวัดดีซานต้า มาทำอะไรอ่ะ มาขำเดียวเหรอ <laughs> ขำพอใจยัง <laughs> ขำพอใจหรือยัง <laughs> ขำอยู่คนเดียวอะ มามาคุยกับเขาหน่อยพี่เชษไปคุยกับเขาดิ เติมมาเท่าไหร่เนี่ยเอามาเต้นด้วยกันดิอ่ะ มา เออมาเต้นกันหน่อย เยอะเยอะเยอะ เออดูท่าเต้นซานต้าครับนี่